ครับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควันสองร้อยลิตรนะครับ ถังแบบเตาท่อเดียว อุปกรณ์ของเตานะครับ ที่จะทำเตา ก็มีท่อนะครับ ท่อ ท่อสี่นิ้วเอามาจากเก็บมาจากอันเก่านะครับ เตาผม ตัวนี้ใช้ไปสองครั้งนะครับ ใช้ประมาณสี่ สี่ร้อยเตาสี่ร้อยเสื้อเตายังเหมือนเดิมครับ ที่เอาที่กันน้ำส้มควันไม้ เดี๋ยวไม่เผื่อเดี๋ยวเผื่อจะได้ใส่ท่อนะครับปากท่อไว้ อุปกรณ์ก็มีนะครับเหล็กสำหรับทำวงกลมทำทำแผ่นกัน กันแผ่นมันพิ้วครับ เวลาเรา ถ้าเราไม่ใส่ครับ ถ้าไม่ไม่ใส่ มันเหล็กด้านข้างแผ่นของเรามันบางครับมันจะพิ้ว อ่าเหล็ก อ่าตัวนี้ตัวเตรียมไว้ครับ ตัวนี้สำหรับทำหูหิ้ว ตัวนี้ทำสำหรับ ติดฝา ติดปากเตานะครับ เพื่อมัดจะมัดเหล็ก นี่เหล็กตัวที่ขวางนะครับ เหล็กตัวยาว จะทำอีกด้านครับ ตัวนี้ก็ตัวขวาง ตัดได้พอดีครับเหล็กเหล็กตัวนี้ตัดอยู่ ห้าสิบสามเซนครับ ตัวนี้ตัดอยู่สามสิบห้าเซน ตัวนี้ตามผมจะเอาพาดข้างหลังเตาครับ กับปากเตาข้างในเตา อันนี้จะเอาไว้ติดข้างในเตาตัวตัวนี้ครับ ตัวนี้จะไว้ติดไว้ข้างในเตาครับ ยึดยึดท่อไม่ให้ท่อมันเคลื่อนครับ ยึดท่อกลางแกนกลาง ตัวนี้ตัดไว้ครับ เตรียมไว้เอาไว้สลับเอาวางหลังเตากัน กันเตากันท่อป่องกลางเราสุดนะครับ ท่อท่อกลางครับ ตัดอยู่ที่ความยาว เก้าสิบแปดเออแปดสิบเก้าเซนครับแปดสิบเก้าเซน วงกลมนี้ตัด เด็กที่เอามาทำวงกลมนะครับ ตัด ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนครับ ก็ตัวเดิมครับ ตัวเดิมเดี๋ยวกลับมาดูการทำเตานะครับ ไม้แผ่น มาดูตัวอย่างเตาที่ขุดนะครับ เตา เผาถ่านไร้ควัน Aporn วันนะครับ เผาหกเตาครับเป็นสภาพ อย่างนี้ครับ เนี่ยของเก่า ตอนนี้ผมหยุดแล้วครับ ผมทำเตา สี่พัน ลิตร กับเตา สามพันสองร้อย ลิตรนะครับ ทำในสวนลำไย เนี่ยครับ หลุมสำหรับ เผา ไม่ได้ใหญ่นะครับ มีเตาเก่าที่ใช้นะครับผุ ถึงขนาดนี้นะครับ ท่อไส้กลางยังใช้ได้ครับ ปะแล้วปะอีกครับ ถ้ามันผุก็เอาสังกะสีวางทับ เนาะก้นถังผมยังเหมือนเดิมครับ ครับก้นเตาจริงครับ แต่ละเตาเผาได้ประมาณสองร้อยครั้งครับ จะมีเหล็กทาบหลังครับ รับท่อมาให้ทรุดลงไปอีก ครับอันนี้ ท่อเล็กนะครับ ท่อสำหรับเอาน้ำส้มควันไม้นะครับถ้าจะเอา ถ้าไม่เอาก็แค่เอาดินอุดไว้ ครับถังยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะเราจะมี มีสังกะสีห่อข้างนอกอีกชั้นแล้วก็เอาดิน ดินเทเป็นซ้อนไว้กันเป็นตัวฉนวนนะครับสะสมความร้อน
ปิดนะ
เหมือนกัน ถ่ายคนด้วยก็ได้
อืม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ได้ปิดนั่น
จะเห็นเลยใกล้นั่งใกล้อย่างนี้จะเห็นเลย
ไม่ได้ปิดนะ ถ่ายแล้วนะ
ใช่ถ่ายไปเรื่อยไหมถ้าปิดก็คือ อีกช็อตหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่เรื่องเดียวเลยนะ ต่อยากผมต่อไม่เป็น หลายคนด้วย
ถ่ายคนน่ะเนี่ย
เอาไป นี่ก็ได้ ใช่ทางนี้ เหล็กตัวนี้ห้าสิบสามเซนนะครับ ตัวนี้สามสิบห้าเซน วาง เอาหัวเหล็กหัวมาเพื่อเอาเป็นเอาไว้เป็นที่มัดนะครับมัดมัด มัดติดกับมัดติดกับหูที่ถัง เราจะยึดติดกับแผ่นนี้เลยนะครับแผ่นที่แผ่นคือนี่นี่คือตั้ง ก้นถังนะครับที่เราจะเผาถ่านที่เราจะเอาไม้เผา เราจะเผาตรงนี้นะครับ เสริมน้ำรับน้ำหนักไว้แล้วเหล็กตัวตัวยาวๆที่ผมจะเอาไว้วางไว้ที่ เสาปูนซีเมนต์นะครับ มันจะไม่อ่อนแม่นงอเนาะ จะเชื่อมติดกับแผ่นข้างล่างเลยนะครับแผ่นแผ่นใหญ่แผ่นนี้เลย ครับหรือก็เราก็ เชื่อมเชื่อมให้ทนอีกทีนะครับ ตอนนี้เชื่อมให้ได้รูปก่อนนะครับเนาะ ได้รูปหน้าครับ เดี๋ยวเราก็เอามา วางนี้ครับ วางนี้ได้พอดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเชื่อมเหล็กที่ทำเตรียมไว้นะครับ เหล็กที่เตรียมไว้ แล้วนี่เราก็มาใส่ ที่มัดลวดครับที่มัดลวด เอาไว้สำหรับมัดลวดเวลาเราคว่ำถังลง เชื่อมเหล็กนะครับไว้สำหรับทำ ที่มัดนะครับที่มัดมัดมัดเราจะลวดมัดนะครับลวดตอนที่เราจะคว่ำถังลง ไม้จะได้ไม่ร่วงนะครับ นี่นะครับ พอก่อนก็ได้ เดี๋ยวเรามาใส่แกนกลางนะครับ ได้โอ้ย อ๋ออันเดียว อันเดียว เราจะมาใส่ท่อแกนกลางก่อนนะครับผมเจาะรูไว้ก่อนแล้วนะครับ เจาะรูที่เชื่อม ก่อนที่เราจะ เอาไม้เราจะเอาไม้นะครับหนาประมาณหนึ่งเซน เราจะเอาวางไว้ข้างข้างล่างเนาะเวลา เราถัง กดมาพอดีนะครับ เราจะ ใช้ท่อกลางใส่ สอดจากข้างบนนะครับ พอมาชนถึงแปะพื้นถึงพื้นข้างล่าง เจอไม้กระดานพอดีก็ พื้น ท่อของเราจะยกสูงต่ำกว่ามันจะ ยกขึ้นมาสูงครับหนึ่งเซนครับเพราะไม้มันดองอยู่นะ เวลาทำ เวลาเราใส่เหล็กนะครับผมจะใส่ให้ปากท่อนี้นะครับ ให้ลึกกว่าขอบถังตรงนี้ครับหนึ่งเซนติเมตร ให้ลึกกว่าขอบถังตรงนี้นะครับ ให้อยู่ตื้นกว่า ขอบถังนะครับ เอาก่อน
เอาแล้ว
นี่ครับใส่ท่อออกไปแล้วครับเราก็เชื่อมท่อให้ เชื่อมท่อให้ติดกันหมดเนาะ ถ้าใครเชื่อมไม่เป็นท่อถังมันจะเชื่อมยากเราให้เป็นรูนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ผมจะเชื่อมให้เต็มนะครับ ใครจะเชื่อมเป็นจุดจุดตรงนี้ก็ได้นะครับให้มันแกนมันอยู่ระดับกันนะครับ ใครใครเชื่อมไม่ถนัดก็เอาดินคอยเอาดินอุดตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมเชื่อมให้สนิทนะครับ อันนี้เราจะมีเหล็กนะครับรับน้ำหนัก ช่วยรับน้ำหนักครับช่วยรับน้ำหนักท่อกลางครับ เวลาเมื่อก่อนผมเผาไปแล้วก็ใช้เหล็กยึดตรงกลางข้างในถังอันเดียวนะครับมัน รับน้ำหนักไม่ค่อยอยู่ครับตอนนี้ผมใช้วิธีนะครับเราทำหูสลับหิ้ว เวลาจับถังขอบถังมันขอบถังมันตื้นครับเวลาเราจับมันจะจับลำบากผมก็เตรียมเอาเหล็กมาใส่ให้นะครับ เตรียมเหล็กมาให้ใส่ให้แล้วครับ เชื่อมติดจะเป็นแค่หูหิ้วนะครับ ครับเก้า ท่อนะครับแปดสิบเก้าเซนติเมตร จะโผล่มาแค่นี้ครับเราไม่โผล่ไม่ให้โผล่เยอะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่ไม้เราจะจะหงายเตาหงายถังขึ้นนะเพื่อใส่ไม้ง่ายนะครับ หูเตาแล้วก็ทำเพื่อกันไม่ให้ท่อตรงกลางนะครับมันไปกระแทกดินโดยตรงครับ ไม่ต้องทิ้งไว้ยาวนะครับแปดสิบเก้าเซน มันผมเอาไม้เขาแผ่นรองข้างล่างครับ เมื่อกี้เหล็กเราชนตรงนี้พอดีแสดงว่า ปากถังเนี่ยต้องสูงกว่าท่อปลายท่อเรานะครับหนึ่งเซนติเมตรครับเท่าที่ ปากป่องของข้างล่างเตานะครับมันจะ ลึกลงไป ประมาณ ประมาณ หนึ่งเซนติเมตรครับถ้าใครสองเซนติเมตรก็ไม่ดีนะครับเพราะสองเซนติเมตรจะฟันมีฟันเยอะมากแต่ว่า มันก็ทำให้เผาได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนมากผมจะใช้เผาเผาแค่ เอารอยจากปากขอบปากถังครับ แค่แค่หนึ่งเซนติเมตรครับ ถ้าสองเซนติเมตรจะควันตลอดการเผานะครับ ก้นถังเราไม่ผูกเพราะเราเอาก้นถังขึ้นบนครับ ข้างข้างล่างนี่คือที่เผาของเรานะครับ เวลาเผาไป เผาเสร็จ แผ่นพื้นที่มีปัญหาเราสามารถเปลี่ยนได้ครับตัวนี้เป็นตัวรับไฟโดยตรงนะครับ ใช้เหล็กแค่นี้นะครับห้าสิบสามเซน สามสิบห้าเซนติเมตร ห้าสิบสามเซนสามห้า วงรอบวงรอบข้างล่างการพิ้วนี่ก็ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนครับมาม้วนเล่นวงกลม ครับมีเหล็กหูหิ้วเหล็กที่เหล็กที่มัดลวดนะครับสี่อันหูหิ้วสองอันแล้วก็ไม้ เหล็กตรงนี้ครับ เมื่อกี้เอาไว้ข้างบนครับเตาหนึ่งอันตัดสั้นไปตัวนี้เอายาวครับ เพื่อเราจะเชื่อมท่อแกนกลางให้มัน ท่อแกนกลางของเราครับให้มัน ให้มันตรงกับแผ่นของเรานะครับ ปาก ตัวนี้ของเราได้อย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อมนะครับเหล็กตัวนี้ผมจะเอาเชื่อมไปยึดแกนกลางไม่ให้มันขยับนะครับ ตอนนี้เราไม่เชื่อมนะครับเราต้อง เอาแผ่นมาวางก่อนนะครับ เอาแผ่นมาวาง ได้พอดีนะครับ ครับท่อท่อแกท่อแกนกลางนี่จะไม่ตรงนะครับ มาดูดูดูตัวนี้จะไม่ตรงครับ เราไม่เชื่อมตัวข้างในนะเพราะ นะครับก็จะมันมันดัดตรงนี้ได้นะครับก่อนที่จะเชื่อมแกนกลางก็เราก็เอาพยายาม ดัดจัดการท่อให้มันตรงจุดนะครับ อ่ะแผ่น แผ่นครับฝาครับจะจะลอยจากห่างจากหนึ่งเซนติเมตรครับจากท่อท่อเวลาเราเผาแก๊สจะ เข้าที่ ท่อของเราก่อนนะครับ เวลาเราเผานะครับ แก๊สจะ แก๊สจะไหลออกมาจากเอาจากถังครับเข้าที่ปล่องไฟเขาก่อน พอดีมันก็ไฟเขาใต้เตาเราก็จะจะเผาไหม้ ควันหรือว่า อากาศความชื้นนะครับที่มีนะครับไม่ต้องกลัวไฟติดนะครับ ตอนที่แก๊สติดแก๊สไปครับ ความกดอากาศและความชื้นที่ของของ ของความชื้นในเตาครับมันจะรักษา เนื้อไม้ข้างล่างนะครับที่ที่ใกล้ฝาเตาครับ มันจะไม่ไหม้เข้าไปในเตาได้นะครับเพราะมีอากาศ ไม่มีอากาศไม่มีออกซิเจนครับไฟไฟมันก็ไม่ติดไฟนะครับจะติดแต่ในท่ออย่างเดียว ในเตาเราไม่เข้าไปไม่ได้เพราะในเตามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ แล้วมัน มันไม่มีออกซิเจนครับการเผาไหม้เลยไม่สมบูรณ์ นี่ผมก็จะเดี๋ยวจะเปิด เปิดเพื่อเชื่อม ยึดท่อนะครับเขาเป็นการเสร็จแล้วครับเสร็จเตา เราจะเอาเหล็กครับ มาเชื่อมเพื่อยึดยึดแกนถังไม่ให้ขยับนะครับ เท่านี้ครับเตา Aporn ครับ น้ำส้ม หาวิธีเอาน้ำส้มผมก็แค่เจาะ เวลาเอาน้ำส้มครับผมแค่เจาะรูนะครับ เจาะรูฝากเหล็กเล็กๆครับ ฝากเหล็กท่อตัวเล็กๆนี่ครับ เอาชุดเอาน้ำส้มควันไม้นะครับ ชุดเอาน้ำส้มควันไม้ครับง่ายครับ เอาแก๊สออกจากถัง พอแล้ว แก๊สออกจากถังครับแล้วก็มา เราจะเจาะตรงไหนเราก็จะเอาเอาเครื่องของเรามานะครับ อยู่สภาพนี้ครับเราต้องเจาะรูไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ใช้ได้ทุกเตานะครับ ควันควันไอเสียที่ออกมาจากเตานะครับจะโค้งผ่านมาที่นี้นะครับเราจะเอาผ้าพันชุบน้ำพันแถวนี้ไว้นะครับเพื่อเป็นการควบแน่น อากาศน้ำจะหยดลงไปข้างล่างนะครับเราก็กระป๋องมาวางรวงไว้นะครับ กระป๋องมาลองไว้แล้วก็ควันที่มีครับมันจะไหลตัวมันจะเคลื่อนตัวขึ้นข้างบนนะครับ ด้วยแรงของแรงกดอากาศของมันนะครับ มันจะลอยไปแล้วก็เอาไปทิ้งที่ปล่องไฟนะครับ ปล่องท่อผมจะเตาผมยังมีท่อข้างในนะครับ ให้มันชนนี้พอดี นะครับ การทำเตาก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณที่ดูชมคลิปนะครับ